สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของที่หนูคิดเองมันไม่ใช่เรื่องความจริงว่าหนูอยากให้อนาคตแบบไม่มีคนสักคนเลย มีแต่หุ่นยนต์นะ
อืม
โอเคค่ะ เริ่มเล่ากันเลยค่ะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นหุ่นยนต์นะเป็นคนหุ่นเป็นหุ่นคนหุ่นยนต์นะคะ แล้วเขาอะก็อยากให้ทั้งโลกใบนี้มีแต่หุ่นยนต์เหมือนเขานะคะ เขาก็เลยได้สร้างหุ่นยนต์ทั้งโลกนะคะ แล้วหนูก็ คิดเหมือน คิดว่าถ้าคนคนทั้งโลกอะเป็นหุ่นยนต์นะคะ เขาจะมีแบบยังไงแบบแบบทำท่าอะไรบ้างนะคะ คนสำหรับคนหุ่นยนต์นะคะ ก็จะ แบบ แข็งแข็งอะเป็นเหล็กอะ เป็นเหล็กที่แข็งแข็งใช่ไหมเคยเห็นหุ่นยนต์ของเล่นใช่ไหม
อืม เป็นดรอย ดรอย
แข็งกึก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 แต่ขยับได้
อืม
ก็เหมือนคนด้วย
อืม อืม
หนูเคยอ่านในหนังสือเล่มนึงอ่ะ มันเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างให้เป็นคนอ่ะ
อืม เหมือนคนจริง
คล้ายๆคนอ่ะ
ๆเลย อา
ก็เป็นแบบเหมือนคนมากอ่ะจนมันเหมือนแบบแยกไม่ออกว่าคนไหนเป็นคนอ่ะคนไหนเป็นหุ่นยนต์อ่ะ
อืม
เขาก็มีท่าเหมือนคนท่าตกใจดีใจเสียใจอะไรประมาณนั้นนะก็เหมือนคนมากเลยนะ
อืม อืม
เขาก็ทำหน้าตาเหมือนเหมือนคนมาก
อืม อืม
แล้ว แล้วหุ่นยนต์น่ะ ก็จะคล้ายคนใช่ไหมอยากทำให้แบบแบบทั้งโลกนี้มีแต่หุ่นยนต์น่ะจนแบบแยก คนกับหุ่นยนต์ไม่ได้เลยอะ แล้วแบบ
อืม
แบบทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอะอย่างเช่น
อืม ใช่
ห้องน้ำอะ
อา
คนทำความสะอาดอะไม่ใช่คนอะ ห้องน้ำอะไม่ใช่กระเบื้องอะเป็นเหล็กโลหะกันทั้งนั้นทั้งโลกอะ
อา <chuckles>
รถก็ไม่ใช่จะเป็นหนังหนังแบบนี้ รถก็อาจจะเป็นเหล็กอะ
อืม อืม
แบบเหล็กทั้งโลกอะ
อืม
แต่ว่า ข้อเสียก็คือโลกมันจะร้อนบ่อย
อืม
ใช่ไหม โลกมันจะร้อนบ่อยมากโลกร้อนนะ เพราะว่า
อืม
ก็ตอนที่เราทิ้งขยะมันจะเป็นเหล็กทั้งอันใช่ไหมทิ้งขยะปุ๊บ ขยะมันอาจจะเป็นเหล็ก มันก็ย่อยสลายยากใช่ไหม
อืม
โลกก็เลยจะร้อนนะคะ ก็จะมีข้อดีกับข้อเสียอยู่
อืม
แต่ละอย่างนะคะแต่ยังไงทุกวันนี้ คนก็ทิ้งขยะเหมือนกัน
<chuckles>
บางทีมันอาจจะเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้นะคะแล้ว เดี๋ยวแล้วแบบแบบตอนเนี้ย แบบแบบพลาสติกในโลกนี้มันก็เยอะนะคะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคน ช่วยรักษาความสะอาดนะคะของประเทศไทยด้วยค่ะ
อืมสรุปดี สรุปดี ดีมากเลย
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เย้
แล้วเพื่อน ๆ มีความคิดเห็นหรือว่า มีจินตนาการอยากจะแบ่งปันก็ ก็ทำไงคะ
ก็ขอให้มาอัดคลิปเหมือนกันนะคะ
คอมเมนต์ก็ได้
คอมเมนต์ล่างๆก็ได้
เป็นจินตนาการของเด็กๆที่ทำช่วยทำให้โลกนี้ดีขึ้น
นะคะสำหรับ สำหรับใครที่คิดออกหรือคิดได้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาด้วยนะคะ
แต้วแต้วแต้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน และอย่าลืมติดตามคลิปช่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้